Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ ข้อนี้นะคะเราต้องดูประโยคคำตอบ เพื่อที่จะเลือกเติมประโยคคำถามให้ถูกต้องจำกันได้ไหมว่าประโยคคำถามแบ่งเป็น สอง ประเภท W-Frage กับ Ja Nein Frage สิ่งที่ต่างกันนะคะ คือคำตอบของ Ja Nein Frage จะตอบได้แค่ Ja Nein ตามชื่อเลย แต่ว่า W-Frage เนี่ยจะเลือกตอบอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะคำตอบคือ aus Peru ไม่ได้ตอบ ja หรือ nein นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็น W-Frage ข้อนี้เลือกใช้คำว่า woher นะคะ ที่แปลว่าคุณมาจากไหนคำตอบก็คือ aus Peru มาจากเปรูค่ะ ส่วนข้อ สอง นะคะคำตอบเป็น nein ก็คือ Ja Nein Frage เราเอา verb มาเติมหน้าสุดของประโยคได้เลย ข้อนี้จะใช้ kommt นะคะ จะได้ว่า kommt Paloma aus Chile ข้อ สาม นะคะ ก็จะเป็น W-Frage เลือกใช้ was นะคะ จะได้ว่า was ist sie von Beruf เธอทำงานอะไร ข้อถัดมาค่ะคำตอบเป็น ja เพราะฉะนั้นเอากริยาขึ้นต้นประโยคจะได้ว่า Ist sie Mechanikerin von Beruf ข้อ ห้า นะคะคำตอบเป็น nein เอากริยาขึ้นต้นประโยคเหมือนเดิมค่ะ จะได้ว่า heißt ihr Mann Carlos ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะคำตอบคือ Luis เพราะฉะนั้นต้องเอา W-Frage มาขึ้นต้นประโยคค่ะ ก็จะได้ว่า Wie heißt Ihr Mann สามีของคุณชื่ออะไร ใครสนใจเรียนภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็ทักมาได้เลยค่ะ มีให้ทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ